สวัสดีทุกท่านนะครับผมเบนซ์ พระรามสามก็ ตอนนี้กำลังประมูลพระเครื่องไส้แตกอยู่นะครับนะก็มาถ่ายคลิปให้พี่ๆเขาดูว่าชีวิตของเบนซ์เนี่ยไม่ได้ง่าย สวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ เป็นเช้าวันศุกร์นะครับก็กำลังเดินทาง รอบนี้ก็จะเป็นสนามพระเครื่องแล้วนะครับเป็น sc สายใต้ใหม่ นะครับชั้นทำพาสปอร์ตนะครับ ก็ ตอนนี้เป็นเวลาจะเก้าโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ผมจะได้เช่าอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวรวมผลงานให้ดูทีเดียวนะครับติดตามกันครับ บรรยากาศนะครับ sc เวลาเก้าโมงกว่า คนก็คึกคืนนะครับพรุ่งนี้เขามีงานประกวดกันนะครับที่กาญจนบุรีซึ่งพวกผมไม่ได้ไปกับเขา <laughs> ก็เลยมาเดินวันนี้นะครับเราไปดูผลงานกัน ได้พี่เดี๋ยวชุดนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับทุกท่าน ปลาสวยเยอะนะ จบไปชุดนี้ครับทุกท่าน ทุกท่านดูนะ นี่แล้วเขาจะทุบผมแล้ว
บล็อกนวะ บล็อกนวะหายากนะ
สององค์ก่อนแล้วกัน
ได้ครับ มาถึงก็กินตับก่อนเลย หวานเจี๊ยบ
นี่ หวานเจี๊ยบ
เบาหวิว
<laughs> นี่นะครับใครอยากจะมาลองวิทยายุทธ ก็มาหาพี่นัทได้นะครับนี่ ที่นี่เลย เสาที่สาม ต้องบอกเลยว่าที่นี่ถ้ามาเดินนี่ ดูแลตัวเองกันนะทุกท่านนะครับดูแลตัวเองนะเดี๋ยวไปเดินดูกันต่อนะครับว่าวันนี้จะได้อะไรกันบ้างนะครับ ป่ะ ยืนส่องตั้งนานแล้วครับเพิ่งจะถ่าย
ไม่เป็นไรตามสบาย แล้วส่องให้
นี่นะครับทุกท่าน ได้ชุดนี้มา
ปูหนูทุ่งแหลม
นี่
อืม
สวยๆทั้งนั้นเลย
เนี่ย อ่าชุดนี้
ท่านเดิมไม่รู้เขาเป็นสายตรงหรือเปล่านะ มาทีใดได้เสียแต่ปูหนูเนี่ย นี่ครับ
ครับ
ดวงบางทีมันจะมา ได้วันนี้
ครับเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ เป็นไงครับพี่ชายน้องไทย
ใครสนใจเนี่ยมาได้นะสายพ่อโกนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่ชาย
ต้องบอกเลยว่าชื่อก็รู้แล้วสายไหนนี่ครับพ่อโกพ่อโก
ครับพี่ปะโกเก้าห้องพี่ชาย
ฉันทำพาสปอร์ตเดินมาตรงโรงอาหารนี่เจอเขาเลยเพราะออร่าเขาพุ่งอยู่แล้ว <laughs> เราไปดูกันต่อนะครับว่าจะได้เช่าได้เสียตู้ไหนอีกนะครับ
ตัวจริงตัวจริง นี่ตัวจริงครับซื้อจริงจบจริงครับ
นะครับเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ
No! God, please, no! No! No!
แปะแปะอังอัง ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็ เช่าพระเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้พระมาประมาณหนึ่งเดี๋ยวถ่ายผลงานรวมให้ดูนะครับ ทุกท่านรอติดตามรับชมได้เลยนะครับ ไป
Stop it. Get some help.
มากินริมทางนะครับนะ เป็นอาหารอร่อยที่สุดแล้วนะครับ มาติดหวานนะ ดูอร่อยอร่อย นี่นะครับ ก็ บะหมี่ริมทาง ถือว่าสุดยอดแล้ว นะ อาหารชั้นดี ขออภัยในมุมกล้องด้วยนะทุกท่าน นะมุมกล้องอาจจะแบบว่า ไม่ได้แบบว่าดูดีอะไรมากนะ นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยว มาให้ดูผลงานกันนะนะครับ ว่าวันนี้ไปเดินมาได้อะไรกันมาบ้างนะครับนะ เอาบางส่วนแล้วกันนะครับ ถ้าให้ดูคงไม่หมดเนาะนะครับนะนะมาดูกันนะครับ เริ่มที่องค์แรกเลยนี่ก็จะเป็นหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะครับ แจกแม่ครัวคือ อย่างนี้นี่ต้องบอกว่าเล่นไม่แพงมากนะครับ ไม่ถึงพันก็ สวยๆ เจอสวยๆ ผมก็ซื้อไว้ก่อนนะครับนะ เจอสวยๆ ก็ซื้อไว้ก่อน แล้วก็นี่จะเป็นป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มนะครับ นี่ไหลแตกนะครับ ไหลแตกสองขีดนะครับ นิยมนะครับ นี่แล้วก็ท่านเจ้ามานะครับนะ วัดสามปื้มนะครับ อันนี้ปู่โต๊ะปลุกเสกนี่ ปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะครับนะแปดสิบเก้าปีได้มาสองเหรียญ นะครับ นี่ แล้วก็แปดสิบสี่ปีนะครับ อันนี้ผมเดินคัดพระสวยอย่างเดียวเลยนะทุกท่าน นะครับแปดสิบสี่ปีผมได้มาสองเหรียญนะครับ แล้วก็หลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือนะครับนะ พอดีพี่ในไลฟ์ถามกันมานะครับเนี่ยผมก็ เจอสวยพอดีก็เลยลุยให้เลยนะครับนะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ แล้วก็หลวงปู่แพ้วอีกนะครับ หลายองค์อยู่นะครับนะ ก็ ใครสนใจนะครับนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะ สนใจสอบถามทักมาในข้อความได้เลยนะครับ ทุกรายการนะครับนะ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยครับ